ที่ทำการปกครองอำเภอสองแคว ตั้งอยู่ที่ ตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 3 ตำบล 25 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 12,418 คน เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการโดยไม่หยุดพักเที่ยง โดยมีงานบริการตามภารกิจของหน่วยงานที่ให้บริการประชาชน ประกอบด้วย งานทะเบียนและบัตร งานบริหารงานปกครอง งานสำนักงานอำเภอ งานความมั่นคง งานอำนวยความเป็นธรรม และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ซึ่งประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการ และขอคำปรึกษาได้หลากหลายช่องทาง อาทิ การติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ของที่ทำการปกครองอำเภอสองแคว หมายเลขโทรศัพท์ของสำนักทะเบียนอำเภอ และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ หรือติดต่อนายอำเภอสองแควโดยตรง ช่องทาง LINE Official ของสำนักทะเบียนอำเภอ ช่องทาง Facebook ของที่ทำการปกครองอำเภอสองแคว หรือ Facebook ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสองแคว ภายใต้การบริหารงานของนายพรพิษณุ จันทร์สวัสดิ์ นายอำเภอสองแคว เพื่อขับเคลื่อนสู่ศูนย์ราชการสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอสองแคว ได้มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงกลุ่มบุคคลพิเศษ อาทิ พื้นที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาด ห้องน้ำ สัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน มีพื้นที่จอดรถเข็น จุดให้บริการช่องทางด่วนสำหรับผู้พิการ มีการติดป้ายและแถบเตือนในจุดที่อันตราย มีป้ายกำหนดพื้นที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ มีป้ายและสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการต่างๆ อย่างชัดเจน มีจุดนั่งพักคอยสำหรับผู้มารอรับบริการทั้งภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน มีน้ำดื่ม กาแฟ และฟรี Wi-Fi ไว้ให้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ พื้นที่ให้บริการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดวางเอกสารที่สะดวกต่อการให้บริการ มีมาตรการลดใช้พลังงานภายในสำนักงาน อาทิ การคัดแยกขยะ การใช้กระดาษรียูส การกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ เป็นต้น ในด้านการให้บริการมีจุดแลกรับไว้ให้บริการประชาชน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านมาปฏิบัติหน้าที่อยู่เวร เพื่อให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ เตรียมเอกสารในเบื้องต้นก่อนส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม บริเวณจุดให้บริการในแต่ละจุด กำหนดให้มีป้ายชื่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ พร้อมรูปถ่าย ตำแหน่ง และข้อมูลช่องทางการติดต่อที่จำเป็น เช่น เบอร์โทรศัพท์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อสอบถามข้อมูล และติดตามผลการให้บริการ มีระบบการประเมินความพึงพอใจและความต้องการของผู้มารับบริการทั้งในรูปแบบเอกสารและในรูปแบบออนไลน์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีการนำระบบฐานข้อมูลสารสนเทศการให้บริการตามแนวทางที่กรมการปกครองได้พัฒนามาปรับใช้ อาทิ ระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ระบบการออกใบอนุญาตและต่อใบอนุญาตอาวุธปืน ค้าของเก่า เป็นต้น การนำแอปพลิเคชันไทยดี มิติใหม่แห่งการทำธุรกรรมภาครัฐและเอกชนผ่านช่องทางดิจิทัลที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยมาให้บริการ ตลอดจนนำฐานข้อมูลทางทะเบียนและบัตร มาจัดทำระบบแจ้งเตือนการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กที่มีอายุครบ 7 ปี ผ่านทางไลน์กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งเตือนไปยังลูกบ้านในพื้นที่ต่อไป นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้บริการในเชิงรุก ได้แก่ การจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่โมบายยูนิต ร่วมกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 เพื่อจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ การออกหน่วยให้บริการโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ซึ่งได้รวบรวมงานบริการของส่วนราชการต่างๆ ที่สำคัญลงไปให้บริการประชาชนถึงที่ การออกให้บริการศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่ เพื่อให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอสองแควได้อย่างง่ายดาย สะดวก รวดเร็ว ทั่วถึง และเป็นธรรม เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน